Let's go!
วันนี้ผมจะมารีวิวการเลี้ยงแมงกระพรุนแบบไม่ต้องให้อาหารครับ เปิดขวดมาก็จะเจอคู่มือ แต่ช่างมันผมอ่านไม่ออก น้องแมงกระพรุน2ตัว และก็สาย USB สำหรับเลี้ยงน้องครับ ภายในขวดก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำลงไปก่อน ใส่น้องลงไปครับ แล้วก็หาอะไรเล็กๆมาคนๆให้แมงกระพรุนเข้ากับน้ำครับ พอน้องเริ่มว่ายน้ำแล้ว เราก็ใส่น้ำที่เหลือให้เต็มครับ ปิดฝาแล้วก็ลองปิดไฟในห้องดูครับ ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับ มีหลายสีมากๆ เดี๋ยวผมจะลองเอาสาย USB ไปเสียบกับคอมดูนะครับว่าไฟจะติดไหม